เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่ากลายเป็นความเคลื่อนไหวของอดีตกุนซือทีมชาติไทยอย่างมาซาทาดะอิชิอิที่เรียกได้ว่าสั่งลาได้แบบสุดจะสะใจเลยทีเดียวครับหลังล่าสุดมีรายงานยืนยันออกมาครับว่าอิชิอิเนี่ยได้จัดการเคลียร์อินสตาแกรมส่วนตัวด้วยการลบทุกอย่างที่เกี่ยวกับทีมชาติไทยออกไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นรูปที่โพสต์รวมถึงไฮไลท์ในสตอรี่ทุกอย่างที่เคยทำงานในฐานะกุนซือช้างศึก พี่น้องบอลไทย สำหรับโพสต์ที่ยังอยู่ใน ไอ จี ของ อิชิอิ ที่เกี่ยวกับการทำงานในไทยเหลือเพียงแค่สมัยเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งเขาพาทีมสร้างประวัติศาสตร์คว้าสามแชมป์ในไทยลีกสองปีติดต่อกันการเคลียร์ ไอ จี ส่วนตัวของอิชิอิถือเป็นการปิดฉากอย่างเป็นทางการในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลทีมชาติไทยและเท่านั้นยังไม่พอนะครับอิชิเองเนี่ยยังได้มีการตอบคำถามผ่านเพจเจราโดริกนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเพจดังกล่าวได้ส่งข้อความ ให้กำลังใจอิชิเป็นภาษาญี่ปุ่นล่าสุดอิชิอิตอบแบบนี้ครับเขาบอกว่าผมตั้งใจทำงานเต็มที่มาโดยตลอดอยากให้ฟุตบอลไทยพัฒนาขึ้น หวังว่าโค้ชคนต่อไปจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นแบบเดียวกันกับผมนะโอ้โห เรียกได้ว่า พูดได้เลยนะครับว่าครั้งนี้นะครับไม่มีทางกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับอิชิอิกับทีมชาติไทยตราบใดที่ในยุค ที่มี มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเป็นนายกสมาคมเพราะว่านี่คือการตอบโต้นะหลายคนคาดว่าเป็นการตอบโต้แถลงการของมาดามแป้งล่าสุดที่ว่ากันว่าเป็นแถลงการที่ ทำให้เห็นภาพและวิธีการทำงาน ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในยุคปัจจุบันได้อย่างชัดเจนเอาตรงๆนะพอผมได้เห็นแถลงการดังกล่าวเนี่ย ผมเองเนี่ยแอบแสดงความยินดี กับกุนซือชาวญี่ปุ่นอย่างมาซาทาดะอิชิด้วยนะจริงๆผมคิดว่าอิชินะครับเหมือนได้ออกมาจากการทำงานที่กดดันนะครับแล้วก็ผมมองว่าหลายสิ่งหลายอย่างคนนะคนไทยและก็แฟนฟุตบอลไทยเห็นภาพและว่าวันนี้เนี่ย วิถีของ ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยครับ เปลี่ยนจากระบบ Japan Way กลายเป็นระบบครอบครัวเวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโดยเฉพาะแถลงการที่มีการแจ้งรายละเอียดต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่ฝ่ายเทคนิคนะครับที่นำโดยดร.ชาญวิทย์ผลชีวินและก็เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนเนี่ย เสนอให้มีการเปลี่ยนโค้ชตั้งแต่เกมที่ไทยบุกไปแพ้เติร์กเมนิสถาน หนึ่งประตูต่อสามแล้วนะครับซึ่งผมก็เพิ่งทราบเรื่องนี้เหมือนกัน โดยเหตุผลว่าเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าเวลามันกระชั้นชิดเกินยังหาโค้ชใหม่ไม่ทันอันนี้ผมรู้สึกเจ็บแป๊บนะสำหรับคนทำงานเนาะน่าจะพูดกันแบบตรงไปตรงมานะครับแต่ด้วยระบบครอบครัวแล้วนะครับแน่นอนผมเห็นความเป็นธรรมเห็นสัจธรรมที่เกิดขึ้นเลยนะครับคนที่ออกไปทำงานตากแดดตากลมตากฝนน่ะ มันสู้คนที่อยู่นั่งในห้องแอร์นะครับเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็เอาไปรายงานไม่ได้หรอกนะครับทุกอย่างเนี่ยนะครับมันทำงานภายใต้โครงสร้างแบบนี้ผมว่าอีชีโชคดีนะครับออกไปก็ ไปสร้างสรรค์ผลงานที่เขาเห็นคุณค่าของเราดีกว่านะครับแล้วก็อย่างที่บอกยิ่งมีการแถลงการออกมาอย่างชัดเจนเนี่ยมันก็ทำให้แฟนบอลไทยรวมถึงตัวผมเองนะก็รู้สึกเศร้าใจมากๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกวันนี้เนี่ยนอกเหนือจากทีมชาติไทยของเราจะเปิดตัวเข้าสู่ยุคสมัยครอบครัวเวแบบเต็มที่แล้วเนี่ย การเดินหน้าเต็มกำลังในครั้งนี้ก็มีเป้าหมายที่ไร้ทิศไร้ทางอย่างชัดเจนแน่นอนนะครับทั้งเรื่องของการที่ทางคุณมาดามแป้งประกาศว่าอิชิอิเนี่ยสอบตกเพราะว่าทำฟุตบอลโลกก็ตกรอบคัดเลือกนะครับ เพราะว่าอิชิยิงน้อยไปหน่อยนะครับก็เลยแพ้จีนด้วยลูกลูกได้เสียอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งนะครับพลาดแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ อย่างเงี้ยนะครับหรือพลาดการป้องกันแชมป์คิงคัพแบบเนี้ยเหตุผลต่างๆนานาเนี่ยมันดูชัดเจนครับว่าฟุตบอลไทยในยุคปัจจุบันไม่ได้มีความต้องการที่อยากจะท้าทายหรือพัฒนาเลยนะครับมันกลายเป็นฟุตบอลที่มีเป้าหมายแล้วต้องทำให้ได้นะครับผมเองเนี่ย แอบสงสารนะ ผมพูดได้เลยว่าผมสงสารโค้ชคนใหม่อย่างแอนโทนีฮัสซันมากๆนะครับ เขาต้องเข้ามารับหน้าที่กุนซือทีมชาติไทยที่ผมพูดได้เลยนะครับว่าจะหนักกว่าอิชิเป็นร้อยเป็นพันเท่าแน่ๆผมย้ำเลย นอกเหนือจากความกดดันจากแฟนบอลข้างนอกนะครับที่จะคอยติดตาม เรื่องราวนี้อย่างใกล้ชิดแล้วเนี่ย ข้างในองค์กรนะครับฮัสซันเองก็มีเสียวสันหลังเหมือนกันแหละผมพูดได้เลยนะครับถ้าระบบมันเป็นครอบครัวเวต่อให้ฮัสซันที่ต้องออกมาจากห้องแอร์มาตากแดดตากลมนะครับมาซ้อมฝึกซ้อมต่างๆสุดท้ายก็ต้องหอบโปรเจกต์กลับไปที่ห้องแอร์แล้วก็ทำงานแบบ brainstorm นะครับวันไหนชนะฮัสซันรอดนะครับวันไหนแพ้ขึ้นมา โดนแน่นอนนะครับเพราะว่ามันคือระบบครอบครัวเวแต่ที่เจ็บปวดนะครับแล้วก็รู้สึกเจ็บแสบไปถึงหัวใจจริงๆก็คงหนีไม่พ้นนะครับ แฟนบอลที่เฝ้าหวังล่ะ ผมเป็นหนึ่งในนั้นเนาะ ตอนยุคสมัยที่ทีมชาติไทยเริ่มต้น เดินทางไปสู่ทิศทางของ Japan Way ในช่วงปี สองพันสิบเก้า เนี่ย หลายคนคาดหวังว่าเฮ้ยอดทนอีกสักนิดนึงอดทนอีกหน่อยเพื่อทีมชาติไทยเนี่ยเติบโตแล้วก็ต่อยอดไปนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าแฟนบอลหลายคนเองรู้สึกเคว้งคว้างว่างเปล่านะเพราะว่าถ้าว่าตอนนี้เนี่ย สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในยุคปัจจุบันชัดเจนมากนะครับว่า ไร้ทิศไร้ทางจริงๆนะครับแล้วก็เป้าหมายที่วางไว้ก็คือต้องการเข้าสู่รอบสุดท้ายให้ได้นะครับนักเตะและโครงสร้างฟุตบอลเนี่ยก็จะอยู่ภายใต้มุมมองของหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่และก็การทำงานร่วมกับทางประธานสุดยอดประธานเทคนิคนะครับที่พูดได้เลยนะครับว่ามีประสบการณ์เยอะมากนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าประสบการณ์ที่สั่งสมมาเนี่ยน่าจะช่วยทีมชาติไทยของเราเนี่ยนะครับทะลุผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้สำเร็จนะครับผมพูดได้เลยนะว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่แฟนฟุตบอลทีมชาติไทยของเรานะครับจะตั้งหน้าตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อนะครับตั้งแต่เรื่องของการเลือกตัวนักฟุตบอลนะครับแล้วก็จะตั้งหน้าตั้งตาอย่างใจจดใจจ่อ เฝ้าดูพัฒนาการของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในยุคสมัยปัจจุบันที่เข้าสู่ครอบครัวเวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะออกมาประทับใจขนาดไหนเนี่ยนะครับเวลาคือคำตอบและผมพูดได้เลยครับว่ามันแน่นอนสำหรับแฟนฟุตบอลทีมชาติไทยซึ่งผมเนี่ยจะตามจิกทุกวินาทีครับว่า ฟุตบอลไทยในอุดมคตินะครับสไตล์ครอบครัวเวเนี่ยมันจะออกมาดีแบบที่มีการเปิดหน้านะครับแลกกับกุนซือที่ว่ากันว่าดีที่สุดในรอบสิบปีนะครับในมุมมองของแฟนบอลหรือไม่นะครับหรือครอบครัวเวจะเดินทางไปสู่จุดที่แฟนบอลไทยเฝ้าหวังนะครับเข้ารอบสุดท้ายเอเชียนคัพเข้ารอบลึกได้แล้วก็ในถัดมาเตรียมการสู้ฝึกฟุตบอลโลกนะครับไปฟุตบอลโลกตามที่มีการเป่าประกาศออกมาแต่ขอโทษนะครับวันนี้ผมพูดตรงนะครับ ผมมองแล้วเนี่ยพลังในการขับเคลื่อนทีมชาติไทยวันนี้ ถ้ามองจากฐานะคนทำข่าวนะผมพูดได้เลยนะครับ เราแทบจะไม่มีพลังนะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยคนที่มีไฟอ่ะผมชอบคำพูดของอีชีนะ อีชีเวลาเป็นคนพูดเนี่ย เขาพูดแบบตรงไปตรงมานะครับสิ่งที่เขาได้ตอบผ่านเพจเจโดราดิกเนี่ยมันชัดเจนนะว่า ช่วงเวลาที่เขาอยู่กับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยนะครับเขามีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่นะครับแล้วเขาก็อยากจะดูฝีมือนะครับ ของทั้งกุนซือใหม่ แล้วก็ประธานเทคนิคนะครับสมองเพชรนะครับที่จะนำพาทีมฟุตบอลทีมชาติไทยพังงาดไปไกลระดับเอเชียหรือไม่เพราะอย่างที่บอกว่าสิ่งที่มันขับเคลื่อนวงการฟุตบอลไทยโดยเฉพาะในส่วนของภาคสนามเนี่ย ผมว่าตอนนี้นะครับมันเหลือน้อยเกินทนนะเหลือน้อยเต็มทีนะส่วนใหญ่ก็จะนั่งประเมินอยู่ในห้องแอร์นะครับมาดูสิว่าพอออกมาจากห้องแอร์จะได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการหรือไม่นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะโอ้โหเป็นข้อมูลที่ผมนำมาเล่าในช่วงพี่น้องบอลไทยแล้วผมเชื่อว่าหลายคนเบื่อเบื่อบอลไทยในช่วงนี้ด้วยนะแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าหน้าที่ของเรายังไม่จบครับเราเป็นแฟนบอลทีมชาติไทยผมจะตามติดทุก การกระทำว่ามันจะเกิดเรื่องดีขึ้นหรือไม่นะครับ คุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ